สวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่กำลังตีลังการรับชมคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเรามีรถอีกหนึ่งคันนะครับผมที่เป็นสายฟรีอยากจะมาแนะนำคุณผู้ชมกันนั่นเองนะครับคือรถคันนี้เนี่ยนะครับผมมีคนเขา request มานะครับผมเขาก็บอกว่าอยากให้รีวิวรถคันนี้หน่อยแล้วผมก็เห็นว่าในโรงรถผมเนี่ยมันมีรถคันนี้ซึ่งเวลตันแล้วนะครับผมก็เลยจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนั่นเองนะครับสำหรับใครอยากให้ผมรีวิวรถคันไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมที่ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับผมยกเว้นรถที่แม่งเสียตังค์อะนะครับผมเพราะว่าช่องเรามันยังไม่ถึง 1,000 sub อะคุณผู้ชมแบบผมก็ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้อะผมก็ไม่มีตังค์มาซื้อรถให้คุณผู้ชมได้ดูอะนะครับอย่าลืมช่วยกันกดด้วยล่ะอย่าดูอย่างเดียวนะ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันกับรถที่มีชื่อว่า inno 8 นะครับผมหรือว่า inno 8 ก็แล้วแต่คนจะถนัดเรียกแล้วกันนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,900,000 บาทนั่นเองนะครับผมต้องเลเวล 27 ขึ้นไปนะครับผมถึงจะซื้อได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันบ้างนะครับผมรถคันนี้นะครับมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับผมเซตที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ยนะครับผมมันจะมีเซตที่ชื่อว่า Inno 8 Monza R Set นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Neo Set นะครับผม2เซตนี้นะครับคือ2เซตนี้เนี่ยนะครับผม stat มันจะแยกกันนะครับถ้าสมมุติเราใส่ Neo เนี่ยมันก็จะบวก power 20 นะครับผมแล้วก็ boost overdrive 10 นะครับแล้วก็ถ้าเราใส่อันนี้เข้าไปนะครับก็จะบวก boost overdrive อีก 10 แล้วก็ power อีก 10 นะครับคือ2เซตเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับผมก็เซตอื่นๆเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นพวกบวก Race RPM Max RPM อะไรอย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่าใครสะดวกอันไหนก็ลองไปเลือกอันนั้นดูนะครับก็สำหรับของแต่งเนี่ยนะครับผมราคาทั้งหมดเนี่ยนะครับสำหรับ2เซตที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาประมาณ 261,900 บาทนั่นเองนะครับรวมกับราคารถ 1,900,000 บาทนะครับผมก็จะเป็น 2,161,900 บาทโดยประมาณนะครับคือแบบถ้าสมมุติว่ามีเงินสักประมาณ2ล้าน2ล้าน2อะไรเงี้ยก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะครับผมนะแบบซื้อได้ครบเซตเลยนะครับก็ถือว่าราคาไม่แรงมากนะคุณผู้ชมนะครับผมมีตังค์ประมาณ2,200,000 บาทนะครับผมก็สามารถจัดคันนี้ได้ทั้งคันแล้วนะครับผมเพราะว่าชุดแต่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกนะครับผมแล้วก็ไม่มีของ quest ด้วยนะครับผมที่เราต้องไปหาซื้อตามตลาดอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือซื้อทีเดียวจบเลยนะครับสำหรับชุดแต่งอันอื่นนะครับผมก็จะเป็นนี่เดี๋ยวผมจะลองใส่อันนี้ดูซิ เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นท่อออกข้างนะอันนี้นะครับที่เป็นเซต Race RPM นะฮะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เป็นเซต cat นะครับเซต cat ชิ้นส่วนตรงไหนเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมรู้สึกว่าชอบนะครับผมก็สามารถไปลองหากันในตลาดดูหรือว่าซื้อของแคสดูก็ได้นะครับ นี่เลยผมจะลองแต่งให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ โอ้นี่เฟี้ยวอ่ะ โหโคตรเฟี้ยวเลยถ้าใส่ล้อใหญ่เนี่ยโอ้โห แจ่มเลย ว้าว <laughs> อัศวินว่ะ เย็ดเข้โอ้นี่อันนี้เฟี้ยวมาก แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะนี่เลยนะครับทำไมเห็นรถทรงนี้แล้วนึกถึงอุลตร้าแมนยังไงไม่รู้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูด้านนอกกันบ้างนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยยังไม่แต่งเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นรูปลักษณ์ยังไงเอาของแต่งออกทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นรูปลักษณ์ประมาณนี้นะครับผมคือแบบโล้นๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องของแต่งเนี่ยนะครับผมก็ถอดออกมาเป็นบางส่วนแล้วนะครับผมฉะนั้น stat มันก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับโอเคครับผมคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด้านนอกเมืองแล้วนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมของแต่งผมจะยังไม่ใส่อะไรเลยนะครับอันนี้ก็เอาออกหมดแล้วนะครับผมให้ดูกันก่อนนะครับโอเคครับเราจะไปลองวิ่งธรรมดากันดูก่อนนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยมันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมแบบว่าเดิมๆเลยนะวิ่งธรรมดานะครับอยู่ที่198 199ประมาณ199ไม่น่าจะทะลุ200นะ นี่เลยนะครับผมก็ประมาณ198 199นะครับสุดของมันละนะครับติดตัดดูหน่อยฮะ237ครับ236 237 238นิ่งๆนิดนิ่งๆเอ๊ะ38 39ไหม ได้ประมาณ38เว้ย ก็ถือว่าใช้ได้นะ สำหรับรถเดิมๆเลยอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับถัดมานะครับผมเราก็จะใส่เป็นเรื่องของชุดแต่งกันบ้างนะครับผมนะครับก็ใส่ชุดแต่งไปแล้วก็เปิดอันนี้ขึ้นมาที่ผมคิดว่ามันเท่นะก็คือแต่ง2นะครับผมแต่ง2ผมจะใช้เป็นของเซ็ตที่ชื่อว่าดูลักนะครับผมอันนี้กูเกือบอ่านว่าดูเหล็กแล้วเมื่อกี้ <laughs> ก็ลองไปดูในช็อปกันได้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับเราแต่งเป็นแต่ง2นะครับอันนี้ครับผมจะให้ดูก่อนนะครับผมว่าแต่งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือสภาพของแต่งทั้งเซ็ตนะครับคือเซ็ตที่ผมแนะนำที่บอกไปนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมที่ผมคิดว่ามันเท่นะครับก็อย่างสเกิร์ตที่บอกไปนะแต่ง2นะครับ นี่เลยนะครับผมพอใส่แล้วมันก็จะมีท่อตรงนี้มาเพิ่มนะครับผมคือมันจะแบบมีท่อออกข้างด้วยนะครับมันจะเฟี้ยวดีนะครับผมมันจะเป็น4ท่อเลยนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับผมถ้าชอบก็ลองไปใส่กันดูนะครับโอเคครับเราจะลองมาวิ่งคันนี้นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองมาวิ่งคันนี้ดูนะครับเราลองไป เดิมๆมันจะมีผลไหมว่าเราลองเดิมๆหน่อยดิสงสัยไม่มีผลเฮ้ย200แฮะ หรือกูคิดไปเองวะ <laughs> หรือมันมีหรือไม่มีเนี่ยโอ้โห242อุ้ยเพิ่มมา5หน่วยนะ เยอะอยู่นะ243 242 243โดยประมาณ เนี่ยแล้วคุณผู้ชมดูดิคือแบบท่อออกข้างด้วยนะครับผมคือแบบเฟี้ยวมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับโอเคนะครับถัดมานะครับผมเราจะใส่เป็นเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับก็เครื่องยนต์ที่ผมใส่นะครับผมจะเป็น torque 14นะครับ boost overdrive 6แล้วก็ max RPM 700นะครับผมแล้วก็เป็นเซ็ต power นะครับผมท่อจะเป็น boost 10แล้วก็ boost overdrive 40แล้วก็ max RPM 10นะครับแล้วก็ใส่เป็นเกียร์4นี่เองนะคันนี้นะครับผมมันใส่ได้มากสุดประมาณเกียร์4นะครับบอกกันไว้หน่อยนะครับผมเผื่อบางคนเนี่ยไม่เคยมาดูคลิปอื่นๆนะครับผมก็จะได้รู้นะครับผมว่าเครื่องยนต์ของผมเนี่ยมา stat เท่าไหร่ครับเราไปวิ่งธรรมดากันดูก่อนนะครับผมว่ามันจะวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับ นี่นะ209อ่ะโอเคครับตรงนี้นะครับผมเป็นทางตรงเดี๋ยวเรามาติดตัดกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ209 293 295 เอ็ดเค295โคตรแรง294 295 296ไหมเพื่อน โอ้โหได้ประมาณ295นะครับผมคันนี้แม่งแรงกว่าคันที่ผมรีวิวไปวันก่อนอีกอะที่ชื่อว่า Sonnet Six อะนะครับคือแบบอันนี้ยังไม่ได้ใส่เซ็ตเลยเนี่ยเราลองมาใส่เซ็ตกันดูหน่อยครับเราลองใส่เป็นเซ็ตแมวนะครับผมเซ็ตขวัญใจมหาชนโอเคครับไปดูกันครับ เราจะ ลองเชิงไปนะครับนี่เลยติดตัดมาดูหน่อยว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ297 298นะครับมันเพิ่มมาประมาณ2หน่วยนะเซ็ตแมวเนี่ย297 298นะครับ2หน่วยแหละประมาณ แล้วถ้าสมมุติว่าใส่ฮาโลก็น่าจะสักประมาณ299ไม่น่าจะทะลุ3เว้ย ลองดู296 297ประมาณนี้ โอ้ <laughs> ลืมมองทางไอเวน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะมา test เซตฮาโลกันนะครับเมื่อกี้ผม test มารอบนึงแล้วแต่ว่าผมใส่เซตผิดนะครับโอเคครับแก้ตัวกันใหม่ <laughs> มาดูครับความเร็วจะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้หลังจากที่ใส่เซตฮาโลไปครบแล้ว อู้298 299 300นะครับทะลุไป300แล้วโอ้โหอันนี้คือยังไม่มี buff เลยนะ นี่คือแบบมีแค่แบบของกระจุกกระจิก มีแค่ off เครื่องแล้วก็เซตรถนะครับ ลองดูครับด้านล่างตรงนี้300ขึ้นแล้วล่ะเนี่ยออร่าออกขนาดนี้นะครับโอ้โหเฟี้ยวเลย สบายใจได้นะครับผมคันนี้แม่งแรงเกิน แรงจัดอ่ะคุณผู้ชมโอเคครับ ถัดมานะครับผมอันนี้สุดท้ายแล้วเราจะมา buff กันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ารถคันนี้มันจะวิ่งได้ max สุดเท่าไหร่นะครับผมสำหรับ buff ที่ผมมีอยู่นะครับจัดไปครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยรถเยอะเหลือเกิน304 306โอ้บังคับง่ายด้วย306ลองดูทางตรงตรงนี้ครับ306 307ไหมเพื่อน ประมาณนี้แหละนะครับผม306นะครับโหถือว่าเฟี้ยวอยู่นะสามารถเอาไปแบบ เอาไปเก็บรถได้สบายเลยนะครับแบบเอาไปปั๊มเอาบัฟอะไรอย่างงี้นะครับ นะดูดิคือแบบรถมันบังคับง่ายมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวให้ดูสักซอยนะ เอาเดี๋ยว <laughs> ไม่ซอยเลี้ยวไอเวน ซอยนี้ นี่เลยเนี่ยคือเลี้ยวง่ายมากรถบังคับง่ายมากนะครับ รถมันค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็แบบสั้นกระทัดรัดอะไรอย่างงี้นะมันเลยแบบควบคุมง่ายมากนะครับ ลองวิ่งให้ดูนะเทสสมรรถนะนะครับ นี่ครับก็สำหรับรถคันนี้นะครับผมก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเอาไปปั๊มวิวนะครับผมนะคือแบบผมก็ค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับผมหลังจากที่ได้ลองใช้ได้ลอง test มาอะไรอย่างนี้นะผมก็คิดว่ารถคันนี้มันก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ควรจะ เก็บไว้ใช้นะครับผมเฟี้ยวอยู่นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวในวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมอย่าลืมช่วยกันกด sub ด้วยนะครับผมก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม